มีเรื่องใกล้ตัวนะฮะรถตกทางด่วนครับเรื่องนี้เป็นยังไงเดี๋ยวคลิปนี้รายงานให้ฟังนะครับผู้สื่อข่าวไทย พี บี เอส นะฮะโต๊ะอาชญากรรมเนี่ยรายงานว่าเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งขับรถย้อนศรฮะบนทางด่วนจตุโชติแล้วก็พุ่งชนบารีเออร์ที่กั้นทางลอยลอยฟ้าเนี่ยตกลงมาด้านล่างทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนแล้วก็บาดเจ็บสาหัสหนึ่งคนนะครับพนักงานสอบสวนสน.คันนายาวครับแล้วก็สน.ทางด่วนหนึ่งรวมถึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยจากมูลนิธิปอเต็กตึงนะครับเข้าไปตรวจสอบอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักตกทางพิเศษฉลองรัชช่วงทางขึ้นถนนจตุโชติจนมีผู้เสียชีวิตนะครับแล้วก็บาดเจ็บด้วยที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะตามที่นักข่าวเห็นนะครับว่ารถคันนี้เป็นรถเก๋งนะฮะทะเบียนกรุงเทพมหานครเสียหลักตกลงมาจากทางด่วนในสภาพรถคือว่าตีลังกาล้อชี้ฟ้าเลยครับพังยับเยินมีคนติดอยู่ในรถเป็นผู้หญิงสองคนเจ้าหน้าที่ปอเต็กตึงต้องใช้อุปกรณ์เครื่องตัดถ่างงัดประตูออกมาจึงจะเอาออกมาได้นะครับโดยที่ผู้หญิงที่ว่าเป็นคนขับเสียชีวิตจากการถูกคอนโซลรถกดทับแสดงความเสียใจด้วยนะครับส่วนผู้โดยสารที่นั่งมาที่ ด้านข้างของคนขับเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสมีบาดแผลเลือดจำนวนมากครับบริเวณใบหน้าเจ้าหน้าที่กู้ชีพก็เลยต้องนำส่งโรงพยาบาลภูมิพลโดยด่วนฮะซึ่งทั้งสองคนนั้นยังไม่ทราบชื่อไม่มีเอกสารติดตัวอายุประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีด้วยแล้วก็จากการตรวจสอบเนี่ยพบว่ารถเก๋งคันดังกล่าวนะครับขึ้นทางด่วนบริเวณด่านสุขาภิบาลห้าฝั่ง มุ่งหน้าไปทางถนนพระรามเก้าแต่เมื่อจ่ายค่าผ่านทางแล้วเนี่ยรถคันดังกล่าวกลับขับรถย้อนศรกลับไปทางขึ้นทางด่วนถนนจตุโชติซึ่งจากเดิมเนี่ยจุดดังกล่าวได้เปิดให้ขึ้นจากถนนจตุโชติเพียงแค่สองช่องทางเท่านั้นส่วนอีกสองช่องทางครับเป็นทางลอยฟ้าเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องนำบารีเออร์เนี่ยมากั้นทางเอาไว้ครับหากว่าขับขึ้นตามปกติแล้วจะเป็นการขับขึ้นได้สองช่องทางก่อนที่จะมีการขยายเป็นสี่ช่องทางเมื่อผ่านจุดกั้นบารีเออร์และเนื่องจากว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยขับย้อนศรมาแล้วชนเข้ากับบารีเออร์ที่เจ้าหน้าที่กั้นไว้จึงทำให้รถเนี่ยตกลงมาจากทางด่วนพร้อมแท่นบารีเออร์อีกสามแท่นระยะทางที่ย้อนศรมาเกือบสามกิโลเมตรเลยนะครับเบื้องต้นมีรายงานว่าผู้เสียชีวิตกับผู้บาดเจ็บก่อนหน้านี้ได้ไปเที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งย่านถนนหทัยราษฎร์มาที่มีการจัดงานสงกรานต์แต่ว่ายังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่เองได้มีการส่งศพผู้เสียชีวิตไปชันสูตรอย่างละเอียดรวมถึงตรวจหาสารแอลกอฮอล์และสารเสพติดในร่างกายที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจเพื่อรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมก่อนที่จะสรุปสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ต่อไปนะครับต้องแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยนะครับ